สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูรัตน์อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูรัตน์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นและของใช้ค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้ฝึกทักษะในการคิดค่ะ เกมที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆเล่นในวันนี้ก็คือเกมจับคู่ภาพสิ่งของที่สัมพันธ์กันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเล่นเกมนะคะ คุณครูมีคำศัพท์น่ารู้มาให้เด็กๆได้ฝึกทักษะการออกเสียงกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ คำศัพท์น่ารู้
Pencil.
ดินสอ
Doll.
ตุ๊กตา
Sock.
ถุงเท้า
Shoe.
รองเท้า
Shirt.
เสื้อ
Umbrella.
ร่ม
Gun.
ปืน
Toothbrush.
แปรงสีฟัน
Hat.
หมวก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฝึกออกเสียงตามอยู่ใช่ไหมล่ะคะ แล้วเย็นนี้ก็อย่าลืมไปฝึกฝนฝึกออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเล่นเกมจับคู่ภาพสิ่งของที่สัมพันธ์กันค่ะ
Okay.
ซึ่งเกมนี้นะคะเป็นเกมจับคู่ภาพสิ่งของสองสิ่งนะคะที่ใช้คู่กันใช้ด้วยกันหรือถ้าเราเห็นสิ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มักจะเห็นสิ่งหนึ่งด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆมาแล้วค่ะเลขหนึ่งค่ะ ภาพที่คุณครูจะให้เด็กๆดูตอนนี้นะคะ ก็คือภาพของเสื้อนั่นเองค่ะ เสื้อนะคะจะใช้คู่กับสิ่งของใดนะคะ มาดูข้อกอไก่ค่ะ หมวกนะคะ ขอไข่ กางเกง คอควาย รองเท้าค่ะ อ่า เด็กๆลองคิดสิคะว่าเสื้อน่าจะใช้คู่กับสิ่งของชิ้นใดนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆเฉลยค่ะ ก็คือขอไข่นั่นเองนะคะ เสื้อก็ต้องคู่กับกางเกงนะคะ สังเกตว่าเสื้อเป็นเสื้อเด็กผู้ชายนะคะ เอาไปเด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ ไปดูข้อที่สองต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ ภาพที่คุณครูให้นะคะ ก็คือภาพรองเท้าค่ะ ดูสิคะว่ารองเท้าจะใช้คู่กับอะไร กอไก่กระเป๋าค่ะ ขอไข่ถุงมือ คอควายถุงเท้าค่ะ เอ๊ะรองเท้าจะคู่กับอะไรนะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆเฉลยค่ะ เฉลยก็คือภาพคอควายนะคะ ถุงเท้าค่ะ มีรองเท้าก็ต้องมีถุงเท้า เวลาเราใส่รองเท้าก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เด็กๆมาแล้วค่ะเลขสาม ภาพที่กำหนดก็คือภาพหม้อหุงข้าวค่ะ เอ๊ะหม้อหุงข้าว เราจะเห็นหม้อหุงข้าวอยู่ที่ไหนนะ มาดูข้อไข่ค่ะ มาห้องครัวค่ะ ภาพขอไข่คือห้องนอน และคอควายคือห้องอาบน้ำหรือห้องน้ำนะคะ คุณครูเริ่มจับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือกอไก่ค่ะ ภาพของห้องครัวค่ะ หม้อหุงข้าวก็คือเอาไว้สำหรับหุงข้าวและประกอบอาหารนะคะ จะอยู่ในห้องครัวนะคะ เด็กๆ ไปดูข้อที่สี่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ภาพที่กำหนดก็คือ เป็นตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตานะคะ ทำจากผ้านะคะ ดูซิภาพตุ๊กตาตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กับสิ่งของใดนะคะ มาดูกอไก่ค่ะ ไม้บล็อกค่ะ ขอไข่ ตุ๊กตาหมี คอควาย จรวดค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ อ่า เฉลยก็คือขอไข่นั่นเองค่ะ ก็คือตุ๊กตานะคะ จะ อ่า มีความสัมพันธ์กับตุ๊กตาหมี เนื่องจากว่าทำจากผ้าเหมือนกัน และก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกัน นุ่มเหมือนกันใช่ไหมคะ ส่วนไม้บล็อกก็ทำจากเป็น เป็นของเล่น แต่ทำจากไม้นะคะ จรวดก็ทำจากกระดาษนั่นเองค่ะ เด็กๆถูกคำตอบถูกไหมล่ะคะ โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปดูข้อที่ห้าต่อเลยค่ะเด็กๆ อ่าข้อที่ห้านะคะ มาดูเลย ภาพที่กำหนดก็คือ ภาพฝนตกค่ะ เอ๊ะเมื่อฝนตกเราจะต้อง ใช้อะไรนะกอไก่ หมวกค่ะขอไข่ ครีมกันแดดอ่าคอควายร่มค่ะครูจะจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยก็คือภาพคอควายนั่นเองค่ะภาพร่มนะคะเมื่อฝนตกนะคะเราก็ต้องกางร่มค่ะเด็กๆอ่ามีใครตอบถูกบ้างคะเยี่ยมมากเลยค่ะไปดูข้อที่หกค่ะ อ่าข้อที่หกนะคะ มาแล้วค่ะข้อที่หก ภาพที่กำหนดให้โอ้เป็นภาพปืนค่ะ ซึ่งปืนเนี่ยเด็กๆก็อย่าไปเล่นนะคะเพราะว่ามันเกิดอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ อ่ามาดูข้อกอไก่ค่ะภาพหมวกกันน็อก ขอควาขอไข่ภาพหมวกตำรวจนะคะคอควายภาพหมวกชาวนา เอ๊ะปืนนี้คืออาวุธของอาชีพใดนะหรือสัมพันธ์กับอาชีพใดนะคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆเฉลยก็คือขอไข่นั่นเองค่ะ หมวกตำรวจหรืออาชีพของตำรวจนั่นเองนะคะเพราะว่าปืนคืออาวุธในการทำหน้าที่ของตำรวจค่ะ ไปดูข้อที่เจ็ดต่อเลยค่ะ อ่าข้อที่เจ็ดมาแล้วนะคะ ภาพที่กำหนดให้ก็คือภาพนิ้วมือนิ้วมือนะคะเอ๊ะนิ้วมือ อ่า จะสัมพันธ์กับภาพไหนนะ กอไก่ค่ะแหวน ขอไข่รองเท้า คอควายต่างหู เอ๊ะนิ้วมือสัมพันธ์กับ สิ่งของใดนะคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆเฉลยค่ะก็คือกอไก่นั่นเองค่ะนิ้วมือก็ต้องใส่แหวนนะคะสวมที่นิ้วมือนะคะถ้าเป็นต่างหูก็ต้องใส่ที่หูรองเท้าก็ต้องใส่ที่เท้านะคะโอเคต่อไปข้อที่แปดเลยค่ะ มาแล้วค่ะเลขแปด ภาพที่กำหนดก็คือภาพแปรงสีฟันค่ะเด็กๆแปรงสีฟันเอาไว้ทำอะไร แล้วควรจะคู่กับสิ่งของชิ้นไหนนะคะไปดูกอไก่ค่ะ ยาสีฟันค่ะ สบู่ ยาสระผมหรือแชมพูนั่นเองนะคะอ้าวครูจะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ยาสีฟันนั่นเองค่ะ มีแปรงก็ต้องมียาสีฟันใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆได้แปรงฟันหรือยัง อ่า ถูกต้องไหมล่ะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ มาเลยข้อที่เก้า ภาพที่เห็นก็คือภาพผู้หญิงผมยาว เอ๊ะ ผู้หญิงผมยาวนี่ควรที่จะใช้สิ่งของชิ้นไหนนะ กอไก่ค่ะ หวี ขอไข่ ตะเกียบ คอควาย รองเท้าค่ะเด็กๆ ครูจะเริ่มจับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ ผมยาวๆก็ต้องมีหวีไว้สางไว้หวีผมใช่ไหมคะ ใครตอบถูกมั่งคะ เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบค่ะ มาเลยค่ะ เป็นภาพของดวงตา อ๋อ ดวงตาเอาไว้ ควรที่จะคู่กับภาพไหนนะคะ กอไก่ค่ะ กระโปรงค่ะ แว่นตา และสร้อยคอค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ตานี่ควรที่จะใช้กับสิ่งของชิ้นไหนนะคะ อ่า ให้เวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ ขอไข่นั่นเองค่ะ มีแว่นตาไว้สวมตา ไว้สวมที่ดวงตานะคะ ไว้เกาะที่หูด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ อ้าว ใครตอบได้ทั้งสิบข้อถูกหมดทุกข้อเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับคุณครูรัตน์นะคะ ก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นทุกๆสัปดาห์นะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครู และก็ไม่พลาดคลิปสนุกๆครั้งต่อไปนะคะ สำหรับคลิปหน้าเจอกับคุณครูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆครั้งต่อไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย